นะมีผู้หลักผู้ใหญ่โทรมานะครับบอกให้หยุดยิง นะครับแต่ผมไม่หยุดยิงอะไรทำนองนั้น พอพูดแบบนี้มันกลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตว่าอะไรท่านเป็นอดีตแม่ทัพ นะครับแล้วก็เคยรับผิดชอบชายแดนไทยเขมรพอท่านพูดคนก็คิดว่าอะไรเป็นเรื่องจริง นะครับ นะเพราะท่านอะไรมีต้นทุนทางสังคมสูงเป็นเซเลบเป็นคนดังสื่อให้ความสนใจ FC เยอะแยะ นะเป็นแม่ทัพ ในอุดมคติเป็นฮีโร่ชายแดน นะตอนนี้เป็นอินฟูชายแดนแล้วก็มีตั้งมูลนิธิอะไรกัน คือเป็นคนดัง เป็นถึงอดีตแม่ทัพเพราะนั้นเวลาพูดไปคน
สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
จะยึดทรัพย์ดำเนินคดีกับพวกบรรดาเซียนพระ บางคนบางเจ้าที่นะครับ ร่ำรวยผิดปกติแล้วก็ได้เงินมาจากการฟอกเงิน ร่วมมือกับพวกนักการเมืองข้าราชการทุจริต นะครับเอาพระเครื่องเอาอะไรต่างๆเนี่ยมาบังหน้ามีทั้งพวก พนันออนไลน์ทุจริตเห็นได้ข่าวเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเขาเล่าให้ฟังก็จะกำลังจะสืบมาดำเนินคดีเพราะว่าเป็นแหล่งในการฟอกเงิน นะฮะ จบป.4 มาฟังอาจารย์ได้ความรู้ดีนะครับขอบคุณครับคุณทองศรีครับ นะครับ นะครับ นะครับต่อไปครับเป็นเรื่องของแม่ทัพกุ้ง นะครับแม่ทัพกุ้งนะครับวันเสาร์หรืออะไรเนี่ยก็ไปออกรายการกับคุณอัญชลี นะครับนะฮะ ดันไปพูดว่า ตอนตัวเองเป็นแม่ทัพภาค2แม่ทัพกุ้ง นะมีผู้หลักผู้ใหญ่โทรมานะครับบอกให้หยุดยิง นะครับแต่ผมไม่หยุดยิงอะไรทำนองนั้น พอพูดแบบนี้มันกลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตว่าอะไรท่านเป็นอดีตแม่ทัพ นะครับแล้วก็เคยรับผิดชอบชายแดนไทยเขมรพอท่านพูดคนก็คิดว่าอะไรเป็นเรื่องจริง นะครับ นะเพราะท่านอะไรมีต้นทุนทางสังคมสูงเป็นเซเลบเป็นคนดังสื่อให้ความสนใจ FC เยอะแยะ นะเป็นแม่ทัพ ในอุดมคติเป็นฮีโร่ชายแดน นะตอนนี้เป็นอินฟูชายแดนแล้วก็มีตั้งมูลนิธิอะไรกัน คือเป็นคนดัง เป็นถึงอดีตแม่ทัพเพราะนั้นเวลาพูดไปคนก็ต้องคิดว่าสิ่งที่แกพูดเนี่ยไม่น่าจะพูดเล่นน่าจะเป็นพูดจริง แล้วแกก็พูดเป็นฉาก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 เลยนะสมัยเป็นแม่ทัพนะมีผู้หลักผู้ใหญ่ โทรมาเนี่ยสั่งให้ผมหยุดยิงผมไม่หยุดแล้วครับผมจะเอาดินแดน นะครับเอาดินแดนคืนรักษาอธิปไตยของประเทศชาติคนก็คิดว่าเป็นเรื่องจริง พอหลังจากนั้นเนี่ย คำพูดของแกที่พูดออกสื่อมาเนี่ย ก็มีการนำเสนอข่าวกันเยอะแยะเลยเยอะแยะมากมายเลยโอ้โหนี่เรื่องร้ายแรงนะบางคนบอกใครที่ไปสั่ง ให้แม่ทัพกุ้งเนี่ยหยุดยิงเนี่ยคนนี้คือคนขายชาติทรยศต่อประเทศชาติกบฏไปกันใหญ่แล้วครับสำนักข่าวต่างๆก็เป็นไง เอาคำพูด ของแม่ทัพเนี่ยไปขยายโพสต์กันเต็มไปหมดนะครับ พอหลังจากนั้นผ่านมาอีกวันเมื่อวานนี้ปรากฏ แกไปออกรายการเนชั่นนะครับคมชัดลึกกับ น้องจอร์จก็คือพิธีกรถามไปถามมาตกลงแม่ทัพ ใครเป็นผู้หลักผู้ใหญ่คนไหนเป็นคนสั่งให้แม่ทัพหยุดยิง ทำให้เราเสียดินแดนเนี่ยแกบอกว่าอะไรไม่มี <laughs> เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับ คนก็ออกมาวิจารณ์ในทางลบกันเลยเยอะแยะมากมายบางคนก็บอกว่านะเสียผู้เสียคน บางบทว่าเนี่ยชายชาติทหารทำไมเป็นคนไม่กล้าพูดความจริง ปกปิดความจริงไว้ทำไมบางคนก็บอกว่าอะไรหิวแสงหรือเปล่าบางคนก็บอกว่าพูดไปเรื่อย บางคนก็บอกคำพูดเป็นนาย นะครับบางคนก็บอกว่าโดนปิดปากแล้ว นะครับบางคนก็บอกว่าอะไรนี่ อะไรนี่ ไม่กล้า นะครับสมัยก่อนเห็นเป็นแม่ทัพบอกผมไม่เคยกลัวใครนะยอมพลีชีพเพื่อชาติอ้าวแต่วันนี้เกิดการกลัว คนใหญ่คนโตหรือเปล่าเกิดความกลัวไม่กล้าแล้ว บางคนก็บอกว่าพูดจาไม่อยู่กับร่องกับรอยบางคนก็บอกว่าเมื่อวานพูดอย่างวันนี้พูดอย่าง นะหมดความน่าเชื่อถือโอ้โหคำวิพากษ์วิจารณ์เยอะแยะมากมายบางคนก็บอกว่า นะ แม่ทัพกุ้ง ไม่อยากเปิดเผยชื่อเพราะ อาจจะทำให้บ้านเมืองแตกแยกผ่านไปแล้วบ้างเอาอะไรเยอะแยะไปหมดเลย วันนี้นะครับผมได้ข่าวมาว่าทางวุฒิสภา นะครับวุฒิสภาเนี่ยนะครับเขาก็จะมีการ นะเชิญแม่ทัพเนี่ยเข้ามาชี้แจงเพราะเขามองว่าคำพูดของอดีตแม่ทัพเนี่ยโอ้เป็นเรื่องใหญ่ เป็นเรื่องที่อ่อนไหวและกระทบต่อความ เขาเรียกอะไรกระทบต่ออะไรเขาเรียกอะไร กระทบต่อความมั่นคงของประเทศ โอ้โหเรื่องใหญ่นะครับที่แกพูดเนี่ย จะพูดเป็นเล่นไม่ได้และนายสนธิยานักร้องยื่นหนังสือถึงผบ.ทบ.นะครับเกี่ยวกับเรื่องเนี่ย ให้บิ๊กกุ้งเนี่ยเปิดเผยชื่อผู้ที่สั่งหยุดยิงเนี่ย ว่าเป็นใครเพราะเป็นเรื่องใหญ่อะ เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องใหญ่แล้วนะครับไม่ใช่เรื่องเล็ก นะครับแกอาจจะ พูดไปเนี่ย ไม่รู้ว่าแกพูดเพราะอะไร นะเหตุใดจึงพูดมานะครับนี่เรื่องใหญ่นะครับ เนี่ย17 ชั่วโมงที่ผ่านมาสำนักข่าว The Reporter บอกกันมาที่การทหารวุฒิสภาเชิญนะครับแม่ทัพกุ้งให้ข้อมูลวันนี้ครับ นะครับวันนี้ครับหลังปูดว่ามีผู้ใหญ่สั่งให้หยุดยิง เพราะบอกว่าคำพูดนี้ได้สร้างผลกระทบอย่างรุนแรงต่อระบบความมั่นคงของชาติอันนี้ผมเห็นด้วยนะเป็นเรื่องร้ายแรงนะ ถ้าเป็นเรื่องไม่จริงเนี่ยต้องออกมาขอโทษประชาชนนะว่าพูดไปเพื่ออะไร นะครับ นะครับพูดไปเพื่ออะไรนะครับ ถ้าไม่ใช่เรื่องจริงเนี่ยพูดเพื่ออะไรพูดทำไมแต่ถ้าเป็นเรื่องจริง หยุดแค่นี้ไม่ได้นะเพราะเรื่องใหญ่นะครับ เพราะประเทศเราเนี่ยเสียดินแดนเสียอะไรอะไรต่างๆไปเนี่ยกับเขมรเนี่ยทุกวันเนี่ยต้องติดตามเอาคืนกลับมาให้ได้ปราสาทนั่นปราสาทนี่อะไรต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นใครที่ทำให้ประเทศเสียดินแดน แทนที่เราจะยึดปราสาทกลับคืนมาได้สั่งให้หยุดเป็นเรื่องใหญ่นะครับเรื่องการเสียดินแดนเนี่ยและคนคนนี้ก็ไม่ควรที่จะอยู่ในอำนาจ ไม่ควรที่จะมีที่ยืนในสังคมแล้วก็ควรที่แม่ทัพกุ้งต้องไปแจ้งความดำเนินคดีนะว่าใครเนี่ยเป็นคนกบฏทรยศต่อประเทศชาติเรากำลังจะยึดดินแดนของเรากลับมาบอกหยุดหยุดหยุดพอแล้วพอแล้วอะไรทำนองเนี้ยอันนี้คือเรื่องใหญ่นะครับ นี่ครับ นะพลเอกสวัสดิ์เนี่ย ซึ่งเป็นประธานการมาธิการทหารเนี่ยเขาเรียกมานะครับนะการพูดแบบนี้เป็นเรื่องใหญ่นะฮะถ้าเป็นเรื่องไม่จริงนี่ก็ต้องออกมาขอโทษสังคมแต่ถ้าเป็นเรื่องจริงก็ต้องเปิดเผยมาเพราะอะไรท่านเป็นถึงแม่ทัพนะ ครับนี่เรื่องใหญ่นะครับเรื่องใหญ่เรื่องโตแล้วมันไปกระทบต่อคนอื่นเยอะแยะเขาเสียหายอ่ะผบ.ทบ.รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพรรคเพื่อไทยภูมิธรรมอะไรต่างคนก็ไปมองเข้าไปอะไรต่างเสียหายทางด้านการเมืองการทหารเรื่องความมั่นคงนี่เรื่องนี้เรื่องใหญ่นะ ขนาดนายกแพทองธารแค่พูดว่า นะอังเคิลอยากได้อะไรให้บอกมาเดี๋ยวจัดให้ยังเป็นไง โดนปลดออกจากตำแหน่งอันนี้คือเรื่องใหญ่นะครับเพราะว่าเรื่องแม่ทัพกุ้งเนี่ย ใหญ่โตมโหฬารไม่ใช่เรื่องเล็กนะครับต้องเปิดเผยก็ไม่เปิดไม่ได้เพราะท่านเป็นคนพูดมา ถ้าไม่ใช่เรื่องจริงนะท่านก็ต้องบอกว่าอ๋อพูดไปเรื่อยอย่างนั้นแหละ นะครับ นะพูดเพื่ออะไรก็แล้วแต่ถ้าไม่ใช่เรื่องจริงก็ต้องบอกว่าอ๋อไม่ใช่เรื่องจริงหรอก นะครับแต่ถ้าเรื่องจริงก็ต้องเปิดเผยมันจะปกปิดไม่ได้ไงเรามีคนสั่งให้หยุดยิงจนเราเสียดินแดนเนี่ยเรื่องใหญ่นะพี่น้องว่าไงล่ะ นะครับนี่เรื่องใหญ่นะครับ เรื่องใหญ่เรื่องโตเราหยุดไม่ได้นะ นะครับเราเป็นแม่ทัพนะ แล้วทุกวันนี้เราก็หมดอำนาจไปแล้วนะแล้วเรามันมีเหตุการณ์แบบนี้จนประเทศเสียดินแดนเนี่ย เป็นกบฏเพราะนั้นใครสั่งนี่ก็ต้องโดนประหารชีวิตน่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องเอามาตัดหัวพูดง่าย นะครับปล่อยไว้ไม่ได้ต้องรีบพูดต้องนั่นเลยถ้าไม่พูดเนี่ยผมว่าท่านก็จะเสียนะ เสียนะงานเนี้ย นะครับจะเสียรังวัดอ่ะ เรื่องใหญ่นะครับ ขนาดนายกแพทองธารยังไม่รอดนะแค่บอกว่าอยากได้อะไรเดี๋ยวจัดให้ นะครับแค่นี้ยังโดนปลดออกจากนายกเลยศาลสั่ง นะครับนี่เรื่องใหญ่นี่สั่งหยุดยิงนะประเทศกำลังเสียดินแดงเอ้ยหยุดเถอะหยุดเถอะหยุดพอแล้วนะอะไรไม่ได้นะเรื่องใหญ่นะ โอ้ นะครับนะเรื่องใหญ่นะครับเรื่องไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะเพราะคนระดับแม่ทัพพูดเนี่ย มันไม่ใช่ประชาชนนะอย่างพี่เดพูดกับไปอย่างนี้ก็ระดับแม่ทัพ นะครับมาว่ากันไปนะ นี่อะไรข่าวนะฮะหนุ่มจับหนุ่มวิศวะไฟฟ้าผันตัวเป็นหัวโจกร่วมแก๊งคอลเซ็นเตอร์ฟอกเงินบัญชีม้าให้นายทุนจีนเนี่ยดูการศึกษาก็สูงอะไรอาชีพก็ดีดันไปทำมาหากินแบบเนี้ย เนี่ยถูกจับที่ศรีสะเกษเนี่ยพอดีชุดจับกลุ่มเนี่ยผมก็รู้จักเขานะ เนี่ยพวกทีม นะครับสารวัตรไม้นะครับรู้จักกันนะ FC พี่เดย์อยู่เนี่ยจับเนี่ยยืนหล่อเท่นะท่านสารวัตร นะครับเนี่ยนะดูเลยเป็นวิศวกรเงินเดือนดีดันไปไงไปร่วมกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ฟอกเงินท่านี่ คนเราทำไมมัน มองโลกมันคิดอะไรสั้นจัง นะครับผมไม่เอาแล้วทำอะไรที่ผิดกฎหมายเนี่ยผมไม่เอาเลย นะครับ นะ นะครับว่ากันไปนะครับ นี่บางคนบอกเนี่ยท่านแม่ทัพอย่าอุ้มกบฏนะครับนี่เห็นนะคนก็บอกแล้วต้องเปิดเผยครับท่านแม่ทัพท่านยืนยันมาแล้วมีผู้หลักผู้ใหญ่สั่งหยุดยินจนประเทศเสียดินแดนท่านอย่าอุ้มกบฏครับเนี่ยมาบานเลยครับ นะครับเขาบอกวันนี้ แม่ทัพกุ้งจะไปพูดที่ภูเก็ต นะเดี๋ยวจะไปถามให้ นะครับ นะครับนะก็เรื่องนี้เรื่องใหญ่นะครับ การพูดแล้วมันก็ต้องไปต่อ นะครับ มีอะไรบ้างที่น่านะครับ นะถ้าแบบเมื่อวานพูดอย่างวันนี้พูดอย่างท่านก็จะเสียผู้เสียคนน่ะ แล้วท่านจะไปเป็นวิทยากรบรรยายให้กับเด็กๆฟังได้ไงในเมื่อท่าน นะคำพูดของท่านท่านต้องรักษานะ ก่อนพูดท่านเป็นนายพอพูดแล้วคำพูดเป็นนายท่านก็ต้องเปิดเผยต่อท่านจะบอกว่ามันผ่านไปแล้วไม่อยากพูดเดี๋ยวมันแตกแยกอะไรไม่ได้เรื่องใหญ่ครับ นะครับโอ้โหเรื่องกบฏนะมีคนกบฏในประเทศไทยแล้วท่านไม่เปิดเผยนะไม่ได้นะ เรื่องใหญ่นะครับ